ข้างละกี่คนครับ เวอร์ชั่นสนามใหญ่นะครับ ระหว่างหลากสีกับ เสื้อสีส้มครับ วางข้ามไปฝั่งโอ้โหแม่ หลากสีครับ หลากสี เลี้ยงตัดเข้ามาครับจะยิงได้ไหม โอ้โหเสาช่วย พิซซ่า ติดครับ หลากสี หลากสีนี่มี VIP ผสมด้วยฮะแล้วก็เด็กๆรุ่น ไปที่พิซซ่าครับ ปีเตอร์ยืนเรียกบอลทาง ข้าง ซีขวา เข้าในไปที่กีตาร์ครับ ให้ท่านเจ้าคุณตบได้ครับท่านเจ้าคุณล็อก คืนไปให้ปีเตอร์ ปีเตอร์ทำไง แหมจังหวะตัดเข้าไหนครับปอ แหมจิ้ม <laughs> ไม่มีล้ำหน้านะครับ <laughs> ไม่มีล้ำหน้าไม่มีไลน์แมน หลากสี กัน ทีมเข้ามาครับติดปอมาที่ปีเตอร์ เซตใหม่เลยกับหลังอะไรครับ เจาะเข้ามาตรงกลางปอโอ้โหเจอ VP รองอยู่ครับ หลากสี กลับมาที่ VIP เพชร แม่ติด ส่งกลับหลังไปครับเซตใหม่โอ้พิซซ่าเข้าไปแย่งที่วันนี้ พิซซ่า แม่อูท่านเจ้าคุณ <laughs> ไม่มีล้ำหน้านะครับ ไลน์แมนไม่มีครับ <laughs> ไม่มีล้ำ แบบนี้กลางมุ้งได้นะครับ <laughs> โอ้โหจ่ายจังหวะที่ยังลุงพงษ์ยิ่งว่า ปีเตอร์หรอ เพชรบอกลุงพงษ์ไม่ค่อยเหนื่อยเลยจ่ายแรงๆหน่อยพี่ ลูกทุ่มของหลากสีครับทุ่มเข้ามา หลุดไปถึงกลางครับกองหลัง แชมป์นี้ผู้สาโต ออกข้างที่อาร์ครับโอ้โหสะดุดนิดนึง อาร์มตบเข้าในครับ ไปวัดเซ ไปวัดเซ ขวางแม่จังหวะนี้ท่านเจ้าคุณทำไงตบ แม่ว่า กีตาร์ VP ปอเก็บเอาบอลลงครับที่ปีเตอร์ ปีเตอร์ตัดเข้าไปข้างในอ้าวจะทับกันครับอย่าไปทับกัน ไปที่อาร์มทางด้านซ้าย พิซซ่าครับ มันไม่มีล้ำหน้าครับพี่ยกมือนี่ ออกไปทางขวาครับชุดเล็กส่งแม่น้ำหนักไม่ได้ครับ การแทงเข้าไปตรงข้างใน กีตาร์ยังได้ลูกอยู่ ออกไปที่พิซซ่า พิซซ่ากระชากจังหวะนี้แม่ คิดจะหลบ VP ลำบากครับขายาวกว่า เป็นลูกเตะมุมของทางเอี้ยมสีส้มเล่นสั้นแล้ว พิซซ่าวางยาวครับมาลึก เข้าสองสาตัว เตะยาวครับ VP โอ้ยแหม ว่าจะทับกันอีกแล้ว <laughs> มีปัญหาเรื่องตำแหน่งยืน <laughs> ทับกัน โอ้ปอฉกปอแตะลบออกข้าง พิซซ่าครับ เป็นทางปีกซ้ายเข้าในที่ปลายวัเซ ด้วยขวางไปแม่ เห็นผู้สาตูยืนเหงาอยู่ ยืนตำแหน่งให้ถูกครับใครเล่นหลังเล่นกลางเล่นหน้ายืนทับกันนะ จังหวะนี้ด้วยสายเบา แม่ปลายเท้า มันเหลื่อมๆไปทางเอี้ยมสีส้มฮะ คุมเกมได้โอ้โหจังหวะที่โดนกระชากหนี โอ้โห โดนเผาครับ แชมป์เข้ามา ปอ แตะหลบ ปอ วางครับโอ้โหท่านคุณ VIP ครับหลากสี แหม่หลอก หมา VP เสื้อดำหมูไปวัดเซเก็บ ที่อาร์ม เลาะไปให้พิซซ่า เข้าพื้นที่กลับที่อาร์ม ยังไงใส่แล้ว แหมไม่ยอมใส่ มันเข้าพื้นที่สุดท้ายครับมันต้องจบได้แล้วอย่าไปยึกยัก ปอ มาที่ปีเตอร์ ท่านเจ้าคุณ <laughs> โดนจับว่า <laughs> โดนจับว่าออกข้างนะครับแหมปีเตอร์ บอกแหมอาจารย์ไม่อยู่ยัง <laughs> ลุงพงษ์ ทุ่มให้เพชร เอาไปเลยครับอาจารย์ไม่อยู่ ยัง ให้กายครับ ท่านเจ้าคุณแหม พอมิกบอกไม่ไหวแล้ว ต้องขึ้นมาเองแล้ว โอ้จ่ายวันนี้ติดแม่เข้ากลางเสียบอลให้เอียมสีส้มครับ พิซซ่า มาที่ปลายวัดเซ ปลายวัดเซ จังหวะนี้ปอท่านเจ้าคุณแม่ ท่านเจ้าคุณลงหลังมือ ท่านเจ้าคุณ ลงต่ำๆมาหน่อย แม่ ใช้โอกาสเปลืองเลย 2-3 ครั้งครับทีมเอียมสีส้มเนี่ย จังหวะหน้าตูนต้องจบให้ได้ฮะ มาที่อาร์ม เสียให้หลากสี
ตรงก็ไม่ตรงโอเค
เปิดมา
ได้ครับว่าตรงแบบ
ฮะ
ไม่ตรง
จัดหน่อยดิ ทางไหนเบี้ยวทางไหนตรง
เนี่ยตั้งแต่เนี้ยไปมา
ลูกเตะมุมของทีมหลากสีนะครับ ผู้สาตูขึ้นมาหม่งได้ฮะ <laughs> โอ้ มา โอ้โหจ่ายจังหวะนี้โอ้โหยิงหลุด โอ้โหจีโน่แม่ส่งไม่ทันฮะ มาที่ VIP ครับหลากสี โอ้โห มา ยังไงครับจังหวะนี้เปิดเข้าไป จะยิงก็ติดแชมป์ โอ้โหจังหวะนี้ โอ้ ไม่มีอาจารย์ ไปที่ท่านเจ้าคุณ โอ้โหแหม จังหวะนี้ โอ้โห โดนนะ ว่าแชมป์สไลด์ไว้ โอ้โห
มันเรียกบอลมา
<laughs> ไปที่ไปวัดเซครับ พิซซ่า พิต้าครับแทงให้ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ <laughs> เติมนะครับปีเตอร์โอ้โห ไอ้ส่งคือสาโต ลุงพงโดนชกมาใช่ไหมนี่ โอ้โห ลูกทุ่มของทางเอี้ยม เอี้ยมเปล่าครับ ลูกทุ่มของเอี้ยมสีส้มครับ ที่การเซตใหม่ขึ้นหลังเด้ ยืดบอลไปครับ เยี่ยม ปีเตอร์ <laughs> โอ้ยปีเตอร์โดนเหยียบเท้า เพชรจังหวะนี้แชมป์ โดนอะไรโดนเหยียบ ลูกทุ่มของทางเอี้ยมครับ มาที่ปอ ไปที่จีโน่ครับ เตอร์เติมนี่เตอร์ ปีเตอร์มาทันอยู่ข้ามไป ปอแม่ใช่ไหม เจอ VIP แม่หลุด หลากสีแม่มูจะชี้มืออยู่ <laughs> มาที่ปีเตอร์ครับ ท่านเจ้าคุณ โอ้โหจังหวะนี้ <laughs> ท่านเจ้าคุณทำไง ด้วยขวามา ติด หลากสีครับผู้สาตู เปิด โอ้โหปีเตอร์แม่จังหวะนี้ โอ้โหจ้า หลุดไปครับหลากสี ตบในติดอาร์ม ปีเตอร์ ออกข้างมาที่ท่านเจ้าคุณ โอ้โหท่านเจ้าคุณ <laughs> ไปวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยท่านเจ้าคุณไปไม่รอดแล้ว คืนหลังครับ ออกข้างไปที่อาร์ม ริมเส้นนะ ทำเกมที่ริมเส้นอยู่ครับเอี้ยมสีส้ม ไปวัดเซสับหลอกส่งให้อาร์มอาร์มล็อก อาร์มทำไงครับอาร์มมองส่งให้ไป โอ้โหไปกักกัน ท่านโอ้โห ไปยืนทับตำแหน่งกันอยู่ข้างหน้าครับมา เข้าในครับปอแต่งกลับที่ปีเตอร์ เตอร์ดึงหลอกตัดเข้าไป โอ้โหเข้าไปจังหวะนี้ครับ มา จีโน่ กดไม่ลง <laughs> มาแล้วปีเตอร์ อย่าปานี้ใส่แหม เปิดโด่งเข้ามาครับหลุดแล้ว โอ้โหเพชร ส่งมาลึกไป เฮ้ยยิงหน่อยดิ ไปหน้าประตูแล้วไม่ยึกยักยึกยักไม่กดเต็มๆกันบ้างวะ ติดนิสัย ไอ้นี่แล้วเนี่ย มันต้องจดให้เต็มๆครับลูกจังหวะหน้าตูยัดเลย อย่าไปส่งเยอะ แหมไม่แชมป์ฮะไปที่ปลายเซ สะดุดนิดนึง โอ้โหเจอเพชรแหมจังหวะนี้สวยครับเพชร แหม ไปวัดเซ ข้ามฟากมาข้ามฟากมา คืนมาครับ เตอร์ต่ำๆเตอร์ต่ำๆลง วางข้ามมาถึงปีเตอร์ครับท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ <laughs> ผมว่าท่านเจ้าคุณเล่นปีกไม่ได้ฮะ <laughs> ไม่มีความเร็ว บอลไปตายเลยท่านเจ้าคุณ วางข้ามครับ ติดเพชร สูสีแชมป์ จังหวะนี้ว่า อามพาตีวงหนีออกไป ไปวัดเซ ไปวัดเซทำไงครับ ไปตัดใน ออกมาที่ปีเตอร์ เตอร์ใส่เปล่า โอ้โห โอ้โหแม่ มันต้องยิงฮะพื้นที่สุดท้ายแล้ว เล่นสั้นครับ จีโน่เปิด มาติดเซฟ โอ้โห ไม่เข้าฮะ มาที่ปอ คืนกับพี่ปีเตอร์ยกเข้ามาไม่มีอะไรครับ มาที่โอ้โหจังหวะนี้บังเอาลูกออก ได้ทุ่มครับ มาที่ปอ จีโน่ แม่ ได้เปล่า ไม่ทันครับ หลากสีครับ เปิดมาที่พิซซ่า พิซซ่าเลี้ยงตัด โอ้โห แม่ กันด้วยขวามา <laughs> กันโหลำคาญกองหน้า <laughs> 16 นาทีผ่านครับ สนามใหญ่ ลุงพงษ์บอกอย่ามาทางนี้เยอะเหนื่อย <laughs> มาอีกแล้วครับลุงพงษ์ เข้าใน โอ้โหจังหวะนี้หลุดไหมครับโอ้ติดแชมป์ มาที่พ่อแชมป์ครับ ผู้สาวโต ปีเตอร์วิ่งไปหาบอลในปีเตอร์ <laughs> ยืนเรียกบอลอยู่ จังหวะนี้แหมหลากสี โอ้โหทำชิ่งกันสองคนใส่แม่โอ้ติดเซฟมาทำเป็นเล่นไหมฮะสองคนนี้ ไม่ได้ยิน ชูมือ มาแล้ว พลิกไป ท่านเจ้าคุณอีกแล้ว <laughs> ว่า พลิกโลแล้ว ช่วยเจ้าคุณหน่อย โอ้โหล็อกหลบได้วะแม่แน่นอน ปีเตอร์ ไปบัสเซ่ โอ้โหจังหวะนี้ต้องจบแม่ <laughs> จบไม่เข้าครับ โอ้ติด จังหวะ ยังอยู่ที่กลางสนาม ปีเตอร์วน 2-3 ทีโอ้จังหวะ จ่ายสั้นไหมครับออกบอลยาวๆหน่อย ทันเปล่าไม่ทันนะ ถุ่มเลาะเส้นมา ทุ่มเข้าในครับ โอ้โหจังหวะนี้ ไปยังเอาได้ครับพิซซ่า อาร์ม ตบเข้าใน อ๋อพี่จีโน่ จีโน่ดึง จีโน่โยก ไม่รู้จะส่งให้ใครครับ พีพีเตะทิ้งออกมาไม่พักอกจังหวะนี้ มาโอ้โหเจอน้อง มาแชมป์ไม่ยอมครับ พิซซ่า พิซซ่ายังได้อยู่ ไปที่อาร์ม พิซซ่า ยังปั๊มได้มาที่ไปเซ ไป เซตใหม่ครับกลับ <laughs> ลุงพงบอกไม่เหนื่อยเลย บอลไม่มาทางนี้เลยฮะ ไปวัดเซ ไปที่กีตาร์ ไปที่อาร์ม อาร์มเข้ามาที่จีโน่ ปอ จีโน่ ยังไงครับ กัน ที่ปีเตอร์ แม่หลุดแล้วสองแม่ติดครับ ยังไม่ออกครับลุงพงษ์กระดก แชมป์ ทำไมครับเซตใหม่ การวิ่งลงไปต่ำๆกัน เตอร์ถอยลงไป อยู่แถวๆเนี้ย คอยเรียกบอล <laughs> กีตาร์ ไปที่พิซซ่าครับ กีตาร์ แชมป์ เริ่มเซตบอลนะครับ ทีมสีส้ม อาร์ม พิซซ่า พิซซ่าทำไง มาที่อาร์ม อาร์ม ว่า ลูกทุ่งหงเอี้ยมส้มนะฮะ ทุ่มเข้ามาจีโน่ จีโน่ จีโน่มา ตอกส้นครับหลักสี แคะออกมาครับ ถึงหน้าเป้าแล้วครับเปิด ยังอยู่ที่ริมเส้นอยู่ครับ เปิดเข้าไปอีก
เราก็จะรอตรงนี้เหมือนเดิม
<laughs> เนี่ยแถวกึ่งกึ่งเนี่ย แม่แชมป์ไม่ยอมให้ผ่านครับ20 นาทีผ่าน หิวน้ำกันบ้างอย่างเงี้ย เตอร์เตรียมเตอร์เรียกกันนะ ชูมือชูมืออย่าเสียงดัง <laughs> เดี๋ยวเขารู้ มาแล้วครับวางยาว อุ้ยหลอก โอ้ แม่ อุตส่าห์ข้ามหลอกจังหวะแรก เจอ VIP ไม่ยอมติดไปครับปอบัง ปอคืนมาที่การครับ การไปที่แชมป์ เตอร์ลงเร็วเตอร์ เตอร์ลงเร็วแม่เตะที่ครับ
ตลอดเลย นี่ก็แต่เสื้อเหมือนกันนี่ก็นึกว่าจะพวกเดียวกัน เขา
ลูกทุ่มของหลากสีครับ มาที่ นันโด หลากสีส่งไปที่เพชร ตัดในมาติดไปวัดเซ เกมลุกโอ้โหเข้าไปในเขตพื้นที่นี้แม่ โอ้โหเจอ โอ้โห เข้าเปล่าฮะ โอ้ไม่เข้า
เข้าสงสาร
สาว
จ้า
เล่นไว้ครับพิซซ่ากระชาก โอ้ซาร่าแล้ว ฮะ
เดี๋ยวผมเอาจริงหน้ามาตอนนี้
เอาจริงนะ
ลุงพงเอาไม่อยู่บอกเลย
ซาร่าแล้วครับซาร่า ซาร่าครับจานเดี๋ยวครับ คืนนี้ เตอร์ต่ำๆเตอร์
คืนนี้เตะใครอ่ะ
เตะตีสองไง วางยาวแม่ติด หนุนเข้าไปครับ หลากสี มาครับซาร่า เพิ่งกลับจากแอนฟิลด์ <laughs> พลิกจังหวะนี้ครับหลากสี ติดแชมป์ครับแชมป์แทงขึ้นมาท่านเจ้าคุณแม่จับไม่อยู่ ขอบอลครับซาร่าแม่จ่าย ขาด ซาร่าเบาๆหน่อยช่วงนี้ มาที่ปีเตอร์ ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณแม่ จังหวะนี้ครับ แม่ยังไงโอ้โหแม่ลุงพงษ์ โอ้ยังไม่ออกครับต่อ ยังครับยังครับ วางยาวครับหลากสี อ้าว แรมซี่มาแล้วแรมซี่ อารอนแรมซี่ก็มาซาร่าก็มา แต่ลบ